เนินการเรื่องใดที่ถูกต้องข่าวที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ผ่านมามันยังไม่ถึงพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ว่านอกจากว่าเป็นข่าวที่ มันเป็นช่องทางที่จำกัด เราเห็นว่าสื่อมวลชนแต่ละภูมิภาคเนี่ยน่าจะมีความสำคัญที่ตรงมายังพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่นะครับ เพื่อ ประสานประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมคือการรับรู้ของพี่น้องประชาชนในการพัฒนาประเทศ และให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินการต่างๆของภาครัฐ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของการเริ่มต้นในการปฏิรูปประเทศ และการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติที่มีบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เป็นครั้งแรกของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะครับ ก็ถือว่า ซึ่ง ในรัฐธรรมนูญหรือการดำเนินการปฏิรูปประเทศเนี่ยได้เน้นย้ำว่าพี่น้องประชาชนจะต้องมีส่วนร่วม รับรู้และให้ข้อคิดเห็นในเรื่องการปฏิรูปด้านต่างๆนะครับ สิบสาม ด้านได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่าย สื่อมวลชนภูมิภาคในวันนี้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้บัญญัติให้วุฒิสภามีหน้าที่ และอำนาจในการกลั่นกรองกฎหมาย การควบคุมบริหารราชการแผ่นดินในองค์กรต่างๆ ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ซึ่งเป็นหน้าที่และอำนาจในลักษณะเดียวกันกับหน้าที่และ
อย่างไรให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมและรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากวุฒิสภา และการบรรยายเรื่องสื่อสารยุคใหม่ทำอย่างไรให้ปัง จากนั้นในช่วงบ่าย เพื่อเห็นภาพการทำงานในเชิงภาคเหนือตอนบนและตอนล่าง เข้าร่วมรับฟังการสัมมนาในครั้งนี้ด้วย จนเป็นผลสำเร็จ นอกจากผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ ประกอบพบปะกับพี่น้องประชาชนบ้านสันนาเมงอำเภอสันทราย เพื่อให้สื่อมวลชนได้เห็นถึง